ถ้าตู้เย็นของคุณแม่บ้านนะคะ มีกลิ่นอับ วันนี้ยายแมวมีทางเลือกและทางออกให้กับเพื่อนๆ หรือคุณแม่บ้านอีกหนึ่งวิธีนะคะ วิธีนั้นก็คือ สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ การแก้ไขกลิ่นอับในตู้เย็นนะคะ มีด้วยกันหลากหลายวิธีนะคะ และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีให้กับคุณแม่บ้านนะคะ วัสดุของเราในวันนี้ก็คือ มะนาวค่ะเพื่อนๆ มะนาวกับสำลีนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ มะนาวกับสำลีสองสิ่งนี้สามารถช่วยแก้กลิ่นอับในตู้เย็นของเราได้นะคะ วิธีการก็คือ เราจะนำมะนาวนะคะ มาคั้นน้ำค่ะ หลังจากที่เราได้มะนาวมาแล้วนะคะ เราก็จะมาคั้นน้ำนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะมะนาวถูกนะคะ สามารถนำมาทำได้นะคะ เราก็ใช้ประมาณ สองสาม ลูกนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้น้ำมะนาวมาแล้วนะคะ เราก็จะนำนี่เลยค่ะเพื่อนๆ สำลีนะคะ สำลีประมาณหนึ่งก้อนนะคะ ก็ประมาณหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปในน้ำมะนาวนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็จะนำไปไว้ในตู้เย็นนะคะ เพื่อลดกลิ่นอับนะคะ วิธีนี้นะคะก็จะช่วยได้มากนะคะ เดี๋ยวเราไปไว้ในตู้เย็นกันค่ะ ค่ะ ของในตู้เย็นมากมายเลยนะคะทำให้มีกลิ่นอับนะคะ เราก็วางไปเลยค่ะ ส่วนไหนของตู้เย็นก็ได้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการลดกลิ่นอับในตู้เย็นนะคะ เราก็จะทิ้งเขาไว้แบบนี้นะคะ เขาก็จะช่วยดูดกลิ่นอับออกมานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ แค่มะนาวกับสำลีก็สามารถช่วยลดกลิ่นอับในตู้เย็นของเราได้นะคะ